หมอดูทักแรงความสัมพันธ์ เวียร์ เบลล่า อาจจะเป็นแบบนี้ มีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง 8 ปีแล้วด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นโดนหมอดูทักแรงถึงความสัมพันธ์ในอนาคตว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นคลุมเครือ เบลล่าเหมือนจะได้แต่งงานตอนอีก 10 ปีข้างหน้า แต่อาจจะไม่ใช่กับเวียร์ก็เป็นไปได้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องทำให้เลิกกัน มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของเขา เหมือนบุพเพสันนิวาสในชีวิตจริง หลังจากนั้น เบลล่าได้เผยว่า ที่ผ่านมาพี่เวียร์ได้พิสูจน์อะไรให้เห็นความจริงหลายๆอย่างค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว พี่เวียร์ก็สม่ำเสมอ มีอะไรหรือจะปรึกษาอะไร พี่เวียร์ก็อยู่ตรงนี้เสมอ ซึ่งกับเรื่องหมอดูทักว่าถ้ายิ่งเปิดตัวจะทำให้รักครั้งนี้ไม่รอด และงานไม่ปัง ฝั่งหนุ่มเวียร์เผยว่า แล้วตอนนี้ปังไหมครับ ผมไม่รู้ครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราปฏิบัติแบบไหน โอเคว่าดวงก็มีส่วนแน่ๆ ทุกคนมากับดวงส่วนหนึ่ง แต่หลักๆที่จะทำให้ชีวิตเราเป็นไปรูปแบบไหน คือเราทำดีหรือเปล่า ทำเต็มที่หรือยังมากกว่า ถ้าเราอยู่เฉยๆ คงไม่มีใครโชคดีถูกหวยทุกงวดมั้ง คือพอดีมีคนมาดูให้ก็ดี แสดงว่าเขาสนใจที่จะดูให้เรา ก็ต้องระวังไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่เราไม่ได้เชื่อทุกอย่าง เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเรา เบลล่ากล่าวเสริมอีกว่า ก็เหมือนกัน เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ใครทักเราก็ฟัง อ่านบ้างดูบ้าง ทำทุกวันให้ดีที่สุด ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมอดูหรือหมอเดานะคะเนี่ย แต่ที่รู้ๆตอนนี้ทั้งเวียร์และเบลล่ายังมีโมเมนต์หวานๆไม่เคยเปลี่ยนแม้เวลาจะผ่านมาแล้วถึง 8 ปี